ตัวนี้มัดละสิบบาทครับผม
เอาเธอจะกินปีใหม่นี่ก็มา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอีกมือนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอกันในสวนผักคือเก่าได้ครับมื้อนี้
จ้า
มื้อนี้เก็บผักช่วงสายๆจักหน่อยพี่น้องอากาศก็เลยแบบ แจ้งๆจักหน่อยเนาะมื้อนี้
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนครับผมมื้อนี้ฮ้อน
แดดแห้งอยู่
เพราะมื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าอากาศเพิ่นสิบ่ค่อยหนาวปานใด รู้สึกว่าสิอบอุ่น เดี๋ยวมื้อนี้เก็บผักขายให้เก่าได้ครับผม
ดูผักนะ <laughs> ก็ใหญ่ๆเลยค่ะ
ตัวนี้เก็บเบิดเลยบ่มื้อนี้
แม่นแป้งนี่เบิด
ตัวนี้เก็บเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อหลังจะมีอีกแปลงหนึ่งอยู่
สลัด สลัดก็เหลือน้อยแล้วเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เก็บกวางตุ้งนำบ่มื้อนี้ กวางตุ้งก็ พอได้อยู่เด้เนาะ เฮาถ้าเก็บ
ได้อยู่หันสิเก็บก็เก็บบ่คือจะได้เอาไว้ก่อน
สิเก็บบ่เฮาก็ไว้มื้ออื่น
ตุ่งเก็บไปหลายหลุนหลาย
เนาะ เก็บไปหลายรุ่นแล้วเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ชุด
มื้อนี้บ่เอากวางตุ้งไปเอาไปแต่สลัด
อู้
ครับ เบิ่งแล้วเอ้ยพี่น้อง กอบักใหญ่ เต็มที่แล้วเนาะเอาไว้โดนพอดีคมด้วยครับ สลัดมือ
นี่เพิ่นกำลังกรอบ ต้นทุนอัว
สิบบาทใครเห็นก็อยากซื้อ ไก่ปีใหม่เลยพี่น้องไก่เทศกาลแล้วช่วงนี้
เสียงเพลงมาแล้ว
เสียงเพลงเริ่มมาแล้ว เบิ่งเนาะกอเดียว
อุ้ย
ตัดเบิดเลยมันนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมื้อหลังมีอีกแปลงหนึ่งอยู่พี่น้อง แปลงหน่อยหนึ่ง เออนี่กอเดียวก็พอแล้วตัวนี้บ่ต้องหาหมูมาใส่อีกเนาะนี่ พี่น้องก็ถามว่าได้ส่งออนไลน์บ่บ่ได้ส่งเด้อครับผม
อ่ะหมดแล้วแปลงนี้ ห่อแน่นเลยนะ
แน่นตึบเลยแล้ว เดี๋ยวคืออบอุ่นแท้เนาะมื้อนี้
หนาวบ่ปีใหม่
จักแล้ว
กรอบแห้ง ฟังแต่เสียงตัดพี่น้องดังชั่วชั่ว
ดีบ่ค่อยเห็นเป็นสนิมเนาะ เป็นล่าสนิม ปลูกแรกๆนี่เห็นเลยพี่น้องเป็นล่าสนิมใบแดงๆอันนี้โตมัน
ห้อยกระบุงเห็นบ่นอน
วิสามันเออนะ ก็กินอย่างอร่อยอร่อยแล้วเนาะ
อักกิน
อากินนี่ ยามนั้นก็มีมีคนเอาน้ำมาหดให้เย็นฉ่ำ <laughs> นอนกินสบาย <laughs> แต่ก็บ่ได้ถึงว่าจะเป็นต้องใส่ยาใส่หยังดอกพี่น้องมันก็จำนวนน้อย แต่ว่าถ้ามันออกมายามคืนนะบ่เหลือดอก พวกคางคกก็เขียดมากินเบิดเลยอันนี้บางตัวเพิ่นสิบ่ออกมาเนาะ นอนไหม
แน่นดีค่ะ ห่อ
ผักหอมอิตาลีนะซื้อแท้ๆเขานี่นี่แหละ นี่พี่น้อง
ผสม เออ
นี่แหละผักกาดหอมอิตาลี
บ่ได้เอาไว้แนวเนาะ
บ่ได้เอาไว้แล้วตัดแล้ว สายแล้ว หาเม็ดพันธุ์มาปลูกก็ได้ เดี๋ยวผสมพันธุ์เอาก็ได้ปีนี้
เพิ่นมีอยู่เพิ่น เอาไว้
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผสมพันธุ์เอาเลยปีนี้ เบิ่ง baby cos พี่น้องมีแต่กอยใหญ่พุ่นนะ baby cos
นี่
มึงก็ยังดอกกุหลาบเนาะมึง ตัดมา ยึบปุ่น เอ้ย คอร์ดใหญ่ด้วยครับผม ครอสใหญ่ เอ้ย
โอ้โอ้ ตัดสูงโพด
ตัดสูง ตำๆทั้งรีบใบออกเอาเอ้ยเบิ่งพี่น้อง งามแฮง พี่นาปลูกก็ได้งามจังซี่เด้อ <laughs> ผักงามบ่งามก็ขึ้นอยู่กับการดูแลขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยกันเด้อพี่น้อง ว่าเฮาดูแลดีๆดีปานใดก็
ต้องเอาใจใส่
เออ อากาศเพิ่นร้อนแฮงจังซี่ก็ปลูกกลางแจ้งมันก็ต้อง ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยกันอากาศเย็นๆผักมันก็งาม
เพิ่นหอม
เออหัวเป็นก้อนเนาะ
ตัวนี้บ่มีชื่อ
ชื่อหยังบุ
เอิ้นแต่คอดรวมกันเบิด
เอิ้นคอดอย่างเดียวเลย <laughs> พี่น้องอย่าว่าปลูกผักจะได้บ่รู้จักซื้อผักน้อเสียดิ
คักเนาะงามเฮงเนาะ มีคอด อยู่กลางหมู่
กอใหญ่ๆสามกอเนี่ยเอ้ย สามกอลอยพอดีเนาะ กอใหญ่นี่ นี่
สามก้อลอยพอดีได้ถุงละยี่สิบบาทกับสี่ก้อ
งามคัก เออ <laughs> สอนผักพี่น้อง สอนผักตะคอง เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้เฮาไปบ่หลายปานใด กะซี่ตะกร้าอยู่แต่ว่าบ่เต็มเนาะบ่เต็มดีปานใด
เขาก็มีแต่ผักสลัด
แม่นครับเป็ดสลัดอีจีนหน่อยๆ
กับซีจีนหน่อยๆค่ะ เพิ่นก็ลกไปพอผสมเพิ่นเนาะ
แม่นครับเพิ่นบ่ทันแบบ
บ่ทันใหญ่เต็มที่ค่ะพี่น้อง
บ่ทันใหญ่เต็มที่
จ้า ผักซีจีนจักหน่อยบ่หลายปานใดดอกแต่ส่วนมากก็เป็นสลัดแหละค่ะกุ้งตุ่งก็บ่ได้เก็บมื้อนี้
เพิ่นสิ สลัด กวางตุ้งบ่ได้เก็บมื้อนี้เนาะ
เพราะว่ารอเพิ่นดอกก่อนเนาะ
แม่นครับผม
จ้าเพราะว่าเก็บทุกนัดเลยค่ะกวางตุ้ง
เก็บทุกนัดเพราะมื้อนี้เป็นนัดน้อยๆนัดน้อยๆใหญ่ๆบ่ใหญ่ปานใด
จ้านัดบ่ใหญ่ ก็เลยเอาไปซำนี้ค่ะ เพิ่นก็มาซื้อน้ำสวนน้ำหยังเนาะ
แม่นครับ
ขาดการว่า ปีใหม่นี่จักสิเป็นจั่งใดจะพ่อบ่บุ
จักสิแก่ค่าสวนสิเบิดค่าสวน
เพราะว่าพี่น้องกรุงเทพทางกรุงเทพมันก็สิลงมาบ้านเนาะ
แม่นครับ
ก็สิมาซื้ออยู่สวนเลย
จองไว้ก็มี
อืม แล้วก็จองไว้แซวอยู่
ครับผมเดี๋ยวเจอกันตลาดนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวขายมานบ่มานดีบ่ดีพี่น้องถ้าเชียร์ถ้าชมเบิ่งพี่น้องว่าตลาดบ่ใหญ่อีหลีมื้อนี้ตลาดบ่ใหญ่อีหลีเดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิเฮาสิขายเบิดบ่
จ้า ค่ะไป
ไปพี่น้องเจอกันตลาดครับผม
จ้า
ถึงตลาดแล้วเด้อครับผมมื้อนี้ตลาดบ่ค่อยใหญ่ปานใด ขาแม่ค้ากำลังลงของ
เป็นยาที่กัน
สลัดขายยังไง
แต่ตากมาต่อเนาะผักสลัดมันงาม
เป็นห้าสิบ เดี๋ยวเอาผัก
นี่ดิผักยางงามเลย
เน่แล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์นะอยู่ ส้มนี่ขายยังไงอ่ะ
โลละสี่สิบค่ะ
ฮะโลละสี่สิบ
สามโลร้อยสิบบาทค่ะ มาจากสวยๆหวานๆเลยนะคะสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
ขาย เอ้ยเรามาซื้อของกันเลย
โอ้เขาวันนี้เขาวันนี้
เอาผัก ซื้อเลี้ยงไว้เถอะจี
กำนึงเนาะจ้ะจังว่าให้ไปที่เขาไปบ้านไปบ้าน มาจ้ะแม่ส้มหวานๆนะจ๊ะ มาจ้าแม่ผลไม้หวานๆสวัสดีค่ะ ทำไมสวยขึ้นแท้ เออไปทำอะไรมา สวยขึ้น ไปขายนี่แหละ จ้า มาจ้า มะม่วงอร่อยๆจ้าเป็นหวานๆนะคะชิมได้นะคะ หวานฉ่ำเลยนะคะมีฝรั่งมีบัวหิมะค่ะ สิบบาทค่ะทุกอย่างเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
ตกใจหมดเลยบ่ครับ
จ้า สดจากสวนจ้า อยากจะซื้อ เอาปูหิมะด้วยเหรอคะ
เป็นกินไม่เป็น
ตัวละเก้า มาจ้ามะม่วงค่ะมะม่วงหวานๆค่ะกิโลสี่สิบบาททุกอย่างเลยค่ะรวมได้นะคะ
ยาว
เปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวค่ะอันนี้จะแก่จะอ่อน
เจอ หิวเอง
แก่แบบจะสุดแก่นะแก่แบบไม่ไม่ค่อยจะสุกนะ แก่ ราคาเดียวกันเหรอคะ ได้ค่ะ ห้าสิบสองห้าสิบสอง
ขายเท่าไหร่ ผักกาดหอมมัดสิบบาทนี่ขายดีนะครับผม มัดพอทันเลย ลูกค้า จองไว้แล้ว ชีจีนเรือมัดเดียว ผักจีนเขาเอามาจากมัดหามัดบ่ หกมัดบ่เรือมัดเดียว
เน้นสลัดมื้อนี้หลาย
วันนี้เน้นสลัด
ค่ะค่ะปลูกเองค่ะ
ก่อนครับ ถุงยี่สิบบาทนะครับ
กรอบๆหวานเลยจ้า เป็นเบบีคอร์น จ้าเบบีคอร์น
ตัวนี้มัดละสิบบาทครับผม
กรอบ
สิบบาทจิ้มใส่ถุงให้น้องเขาด้วยสิบบาท
ขายยังไง
ขายสิบบาทมัดละสิบบาท
เอาไปอัน เอาไปมัดนึงพอ
มัดละสิบบาทครับ
เอาแบบไหนก็เอาแบบนั้น
ไม่แวะหรอก
ไม่รู้แล้วแต่พวกเธอเธอกินก็กินใหม่นี่ก็มาอันไหนสวยก็แบบนั้นแหละ
รถชนเมื่อกี้
รถคว่ำเมื่อกี้
ที่ไหน
ต้องทางจะมาเนี่ย
ฝั่งไหนฝั่ง
บ้านครูตรงนี้แหละ
อ๋อบ้านกู
งานทั่วเลย น่าจะคนแก่เมาหรือเปล่า
บ้านกู
ทางมามาจากบ้านครู ซาเล้งน่ะผู้หญิงอ่ะไม่รู้เมาน่าจะเมาเลยมั้งขับชนเขาน่ะ ไม่น่ากลัวเลย
ปิกอัพหรืออะไรคะ
รถซาเล้งคว่ำ น่าจะชนปิกอัพหรือเปล่า น่าจะชนปิกอัพรถฝรั่งเลยลูกชายเห็นตกใจเลยแม่คว่ำ <laughs> งาดพวกเลย แกก็ถลอกเยอะไม่มีใครยกนะแกน่าจะเมาเลยผู้หญิงอ่ะ เอาอีกเอาอีกนะ
สาม
จ้ะ
ว่าพักเพิ่นงามงามอ่ะผมผู้สีเฮ็ดหยังกิน ปลูกปลูกดินหรือปลูกกับน้ำคะ ดิน บอกโอ้ทำไมปลูกได้สวย
แกรบดินเลย
นึกว่าปลูกกับน้ำ ปลูกแบบธรรมดาธรรมชาติบ้านเรา ขายถูกมากเลย เข้าคลองถม มาจากพ่อต้มหวานหวานค่ะอร่อยอร่อย
ไอ้ตูนรถ เวอร์มันเส้นรถใหญ่เนี่ย โอ้
สลัดเหลือหกถุงได้ครับผมผักย่างอื่นไปแล้ว เหลือแต่สลัดคอร์ดอยู่หกถุง
แม่ค้าประจำเลย
ค้าประจำซื้อ
แต่คนเคยซื้อ
แม่น
ซื้อแล้วซื้ออีก
เคยซื้อซื้อแล้วซื้ออีกคนบ่เคยซื้อก็บ่ซื้อจักเทื่อบ่กล้ากิน <laughs> คนกะย่างซ้ำเห็นเด้อครับผมตลาด ประมาณนี้นะครับคน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแมน ตัวนี้เด้อตัวนี้ดีกว่า มันสลัด เอาตัวนี้ไปแทนสลัดเลย อันนั้นเป็นน้องๆน่ะเบิดเลยก็เลย ใกล้สิหมดแล้ว
ก่อนครับยี่สิบบาทครับ
หวานกรอบ ถุงเท่าไหร่คะ ค่ะถูก โอ้เป๊ะๆเลย แบ่งให้หน่อยค่ะ
เหลือถุงเดียวด้วยครับผม นึกว่าสิขายบ่เบิดก็เบิดคือเก่านะครับมื้อนี้ เหลือถุงเดียวนี้ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อ
บ่ทันมืดจ้ะ
บ่ทันมืด
บ่ทันเว้น
มาซื้อผักในเร็วนี่
ไปกินกับหมาล่าโอ้ไปกินกับ
ซื้อผักกินก็มาล่าแล้ว หมดแล้วเด้อครับทีนี้ ผักเราหมดแล้ว เป็นมาปิดจ็อบให้พอดี
ค่ะค่ะ
กลับบ้านได้พี่น้อง เรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันคลิปกันคลิปหน้าแล้ว ครับผม
คือใส่กับข้าว
แต่กับข้าวแล้ว
เดี๋ยวไปหาอีกก่อน
อืมไปไปซื้อ ไปเก็บของกลับด้วยครับผมลูกชายมาครับ